สวัสดีครับ เรายังคงอยู่กับแอปMeituนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่เมนูตัดต่อรูปภาพ ไปกันที่แอปMeituเลยครับ เมื่อเข้าไปที่แอปแล้วก็ไปที่เมนูตัดต่อรูปภาพ เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปครับ เมื่อได้รูปภาพมาแล้วก็ให้ดูที่เมนูด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Cut Out ครับ เมื่อเราคลิกไปที่ Cut Out โปรแกรมก็จะทำการ Cut Out รูปภาพแยกออกจากพื้นหลังครับผมทางด้านล่างก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ เป็นธีมอันนี้ก็คือจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ถ้าเราเลือกชอบแบบสำเร็จรูปอันไหนเนี่ยเราก็ติ๊กเลือกได้เลยครับ ถ้าเราได้ที่เราต้องการเราก็ติ๊กถูก แล้วเราก็กดบันทึก มันก็จะถูกเซฟรูปไปยังไฟล์รูปภาพของเรานะครับ ถ้าเราต้องการปรับสีให้มันเข้มให้มันจางเนี่ยเราก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ ก็จะปรับให้เข้มให้จาง ตามที่เราอยากจะได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มีเส้นขอบนะฮะของภาพครับ ตอนนี้ภาพมันถูกแยกแล้วนะครับ เห็นไหมถ้าเราต้องการให้มีเส้นขอบเนี่ย เราติ๊กไปที่ลากเส้นนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นรูปแบบของเส้นมาให้เรานะฮะ เดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนะครับ นี่ครับ แบบที่1 แบบที่2 แบบที่3นะ แล้วก็มีอีกหลายแบบเลย แล้วแต่จะชอบนะครับ ถ้าเราชอบในสมมุติว่าเราอยากได้รูปแบบนี้นะครับ หรือเอารูปแบบนี้ เราได้รูปแบบนี้แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่พื้นหลังนะครับ สมมุติว่าเราต้องการพื้นหลังอันนี้นะครับ แล้วก็เส้นขอบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วเส้นขอบเนี่ยเราไม่ชอบเราก็ติ๊กไปที่ลากเส้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นขอบเราอาจจะชอบแบบนี้นะครับ ถ้านี้ถูกใจเราแล้วเนี่ยเราก็ติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดบันทึก ก็จะถูกบันทึกภาพไปยังไฟล์รูปภาพของเรานะครับ ครับก็เล่นไม่ยากนะครับ อยากให้ลองได้เล่นกันดูครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอแชร์เรื่องการตัดต่อภาพเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะเอาการเล่นในรูปแบบอื่นๆมาแชร์ให้ทุกท่านอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ